ค่ะวันนี้ก็มานั่งเล่นสนามบอลนะคะ บริวารเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวเยอะมากหลานสาวเยอะมากค่ะ ก็มันจะเป็นบรรยากาศเย็นๆอย่างเงี้ย มัน เด็กๆหรือว่าพวกวัยรุ่นจะมาเตะฟุตบอลกันนะคะ ข้างหน้านี่เต็มเลยค่ะ อยากจะให้ดูบรรยากาศนะคะอากาศดีมากด้วยตอนเนี้ย
แต่มันไม่ได้
ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น
ว่า
วัยรุ่นนะคะมาซ้อมฟุตบอลนะคะ
ที่หนูชอบแล้ว สนามบอล
เขากำลังมีกีฬาประจำปีนะคะก็เลยต้องมาซ้อมกันหน่อยเนาะ นะคะบรรยากาศดีมากค่ะ ไม่มีแดดนะคะวันนี้ บรรยากาศร่มรื่นมาก
เจอดีลูก
นี่แหละค่ะความสุขของพวกเราคนชนบทนะคะเอาบอกมาหน่อยใครชื่ออะไรบ้าง
ชื่อต้นค่ะ
เจอ
สวัสดีค่ะ
ปายค่ะ
ชื่อปาล์มค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อตูนค่ะ
บ๊ายบายค่
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ะ
ย
ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย